กินตลอดนี่คุณหมึกมาดู
โอ้ยเก่งเลยอ่ะ
ไม่ไปเรียนจากไหนอ่ะ
ผิวมากอ่ะ
กำลังมองหาน้องอยู่ว่า
อ๋อเหรอครับ
มาดูน้องเต้นหน่อย
ไอ้นี่เต้นเมื่อวานนี่เองนะ นี่หักเมื่อวาน
โอ้โหโอ้โห
หน้า หน้าน้องมี feeling นิดนึงไหมครับ
ระยะหน้าแบบมัน
ต้องยิ้ม
ยิ้ม
หน่อยนะ
ยิ้ม
เร็วหน้า
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มหน่อย
มันยิ้มยิ้ม
หน่อยยิ้ม
เดี๋ยว
โอ้
โอ้โห
ดูเลย
ทิกเกอร์บอกไม่ได้
ยิ้มได้สิลูกระยะ
แกล้งทำให้สม
นี่แต่งหน้าทำผมอยู่ช่วยตามทิกเกอร์มาให้หน่อย
เต้นเก่งมากเลยอ่ะ
ไป เหรอ
ช่วยตามทิกเกอร์มาให้หน่อยได้ไหม
แฟนแฟน
ตามทิกเกอร์
ไม่มีกำลังใจอ่ะ
ไม่มีกำลังใจจะทำผม
นี่ใช้พี่หมึกใช้พี่ปิงเดี๋ยวโดนต่อยอยู่นั่นน่ะ
ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มหน่อยสิลูก
โอ้โหเล่นแรงเล่นแรง
นี่ดูหัวดูหัว
ใหม่อ่ะ
โอ้ย
อะเร็วยิ้มหน่อยดี
เต้นเก่งมาก
บอก
เออเออ
โอ้
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะสู้
โอ้ ย
โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ยา
เอา
ก
ตาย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 